สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านที่รับชมบ้านพังโมเบลนะครับ ตอนนี้ก็เวลาพักผ่อนนะครับแม่แม่ ถึงเวลาพักผ่อนนะครับ9 โมงเช้าตอนนี้ก็ทีมงานก็กำลังจะทานข้าวนะครับเพิ่งทานข้าวเสร็จ
9 โมงเช้าจังได
นะครับแม่แม่
้ 4 โมงกว่าพอแห้งแล้วพ่อใหญ่
วันนี้ได้เมนูนะครับนี่ปลาดุก อันนี้ก็จะเอาไว้ทอดทานตอนเย็นนะครับนี่แม่แม่ ใส่หน่อไม้ส้มใส่หน่อไม้ส้มนะครับนี่ทีมงานก็กำลังทำนะครับ วันนี้มี ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับจากนะครับ จากแม่แนนนะครับ วันนี้อาหารกับข้าววันนี้เลี้ยง ทีมงานนะครับ เป็นปลาดุกนะครับ นี่แม่แม่
แม่ใด
แม่แนนครับแม่แนน ดูสีสันนะครับนี่แม่แม่ดูสีสัน โอ้โหรอ
ตัวละพี่ให้แม่แม่ตัวละพี่แม่
ใส่ละครับใส่ละ มารอทานเด้อนี่แม่แม่นะครับ มารอทานทุกท่านที่รับชมนะครับ บ้านพังโมเบลนะครับนี่แม่แม่มารอทานนะครับ สีสันนะครับแม่แม่นี่สีสันมันเนี่ย ต้มปลาดุกนะครับต้มปลาดุกเป็นตัวเป็นตัวเลยนะครับ เพราะว่าตัวเล็กตัวบ่ใหญ่นะครับ นี่ต้มเป็นตัวเลยนะครับ นี่แม่แม่ ตาเสียบหลายอู้แม่น้อย
แซ่บแซ่บปลาดุกบ้าน
มาแซ่บๆกับทีมงานเด้อนะครับ นี่แม่กำลังตักข้าวตักแกง แต่งผ้าขาวนะครับ โอ้ยอัน
ใส่ตะไคร้ทั้งเครือเลยนี่แหละ
โอ้ย ต้มปลาแม่ๆก็สิเป็นตาย้านได้นี่เพิ่น <laughs> ต้มยังบ่ฟักแต่เพิ่นว่าต้ม
กินทั้งโตกินทั้งโตปลาตัวน้อยเนาะ
เป็นโตนะครับนี่แม่ๆ
ตัวทั้งตัวเลยตัวทั้งตัว
ปลาตัวเล็กนะเพราะว่าไม่ได้ซื้อในตลาดนะครับอันนี้ซื้อในหมู่บ้าน
ปลาลงโตงกับปลามันใส่หม้อ
ฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืน
สีสันนะครับ เดี๋ยวนะครับแม่ๆหรือมารอชมรอทานด้วยกันเด้อครับนี่แม่ๆทุกท่าน วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแม่แนนอีกครั้งนะครับอนุโมทนาบุญสาธุบุญนะครับ กับ แม่แนนนะครับ ที่เมตตานะครับให้กับทีมงานลูกๆนะครับ วันนี้เป็น นะครับ นี้เป็นอาหารเมนูอร่อยๆนะครับแม่ๆเนี่ย
เมนูอร่อย แกงปลาดุก เผื่อป่ะ
แกงปลาดุกนะครับแซ่บๆเด้อครับ
จานดู
มาทานข้าวด้วยกันเด้อครับนี่แม่ๆ ขอบพระคุณแม่แนนหน่อยเร็วครับทีมงาน
เดี๋ยวก่อนตักข้าวก่อน
แม่ขอบคุณก่อนแม่ขอบคุณก่อน
ขอบคุณแม่แนนนะคะ
พอหันมาเนี่ยจะข้าว
ขอบคุณแม่แนนมากๆเลยที่ให้คะแนนซื้อกับข้าวนะคะ
อวยพรเลย
ในครอบครัวพังโมเบลนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ หน้าที่การงานการเงินขอให้เจริญ
ขอบคุณครับ
นะแป๊บนึง
รุ่งเรืองนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ หน้าที่การงานการเงินขอให้เจริญรุ่งเรือง
ขอบคุณ
สาธุ สาธุ
ครับ ขอบพระคุณมากครับพ่อโรนขอบคุณครับ แม่น้อยขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ